เออ เอาขนมบ่ครับ บ่เอา บ่เอา บ่ บ่ครับ บ่เอา บ่เอา เอาบ่ บ่เอา ยังว่าห่วย เนี่ย มันนอนหยังพ่อใหญ่เจ้าอยู่นี่ฮะ มันง่วงเนาะทิดเนาะ เอาน้ำแดงบ่ครับ บ่เอาไว้ย ยังว่าบ่เอา มีบักถั่วดินบ่ ถั่วดินบ่มี มีแต่น้ำเขียว เนี่ย มันนอนจะแตกอยู่เลยเนี่ย เอาแล้วหนีเลยนะ เอาบ่น้ำเขียวบ่ บ่เอาห่วย หนีไกลๆ ก็ได้สูนี่ อันขนมบ่ ไม่แล้ว อ้าว บ่กินยังว่าห่วย เนี่ย มันนอนน่าจะแตกอยู่พ่อใหญ่เหรอ มันนอนหม่องอื่นนี่นะ เอิ้นกูพ่อใหญ่นี่ค่ะ <laughs> น้ำเขียวก็บ่เอา เฮ้ย เอาแล้วหนีนะ หัวโลนๆ มากอกฟาดจักบาดนี่ โอ้ย คือหัวแต่ทิด เอาขนมบ่ ไอ้เนี่ย ไอ้ กูแฮงหุนหวยอยู่เลยสูนี่ จักซ้ายจักขวา เอาน้ำบ่ บ่เอาห่วย เอานี่ ให้ฟรีแล้วเอาอยู่ น้ำเขียวเอาบ่ ลดครึ่งราคา น้ำเขียวก็บ่เอา เนี่ย หนีไกลๆ กูนะสูนี่ ไอ้ ไอ้ นี่ ขนมก็บ่เอา อ้าว มีบักถั่วบ่ บักถั่วบ่มีครับ มีแต่ขนม ว้าว ยังทิด คือโมโหแท้ โมโหตัวมากอกสิฟาดเจ้า ไป เอาจังซี่ซะไป สู้ขึ้นมาขายนำกูไป มา เอาอีหลีบ่ครับ เนี่ย กูมาซาดตาสู หนีได้แล้ว พ่อใหญ่นี่ก็ได้ มาอวดอัวอยู่ได้เดี๋ยวนี้วะ อย่าเอิ้นกูพ่อใหญ่เลยครับ เด้อ มากอกสิฟาดเอาได้บัดนี้ เอาน้ำบ่ หนีได้นะ น้ำก็บ่ มึงมาขายอยู่ได้เท่านี้ก็นอนอยู่ ว้าว เฮ้ย เนี่ย หาสวย เฮ็ดเวียก